สวัสดีครับ ผมเด็กชายบรรณพงษ์ ลุงเกษม เป็นตัวแทนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสามในกิจกรรม One Can One Project ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบสี่ ในหัวข้อม หนึ่งทับสาม ห้องเรียนสะอาดปราศจากโควิด สิบเก้า ประเภทโครงงานคุณธรรม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น อาจารย์ปรึกษาโครงงาน อาจารย์อำนาจ สมบูรณ์พันธ์ และอาจารย์กัญญารัตน์ ชัยถา จากสถานการณ์การแพร่เชื้อระบาดของโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันทำให้เราไม่สามารถกลับเข้าไปเรียนในโรงเรียนได้ หนึ่งทับสามคิดถึงห้องเรียนครับ และเราเคยไปแล้วครั้งหนึ่ง พบว่าปัญหาพฤติกรรมของนักเรียนไม่เป็นไปตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ม หนึ่งทับสามจึงมองเห็นปัญหาและอยากปลูกฝังความมีระเบียบวินัยผ่านหลักธรรมอิทธิบาทสี่ ที่เรานำมาใช้ในโครงงาน และจะทำให้ทุกคนในในชั้นม หนึ่งทับสามและโรงเรียนไตรมิตรวิทยาลัยปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตให้เข้ากับวิถีชีวิตใหม่หรือ New Normal ได้แน่นอนครับ